สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอีมมีผลิตภัณฑ์นะคะตัวหนึ่งมาแนะนํานะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะใช้แล้วเห็นผลจริงร้อเอร์เซนตนะคะตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวพรรณด้วยการวีเชฟหน้าดึงหน้ายกหน้าให้กระชับแล้วก็ลอดรูขุมขนดูเล็กลงแล้วก็อีที่สําคัญทําให้หน้าขาวใสกระจ่างใสขึ้นได้นะจ๊ะก็คือผลิตภัณฑ์นี้เลยค่ะโมโตบีค่ะก็ะเห็นไหมเอ่ยตอนนี้นะคะฮิตอยู่ในหมู่คณะพิตตี้เลยนะจ๊ะ นี่รับประกันเลยว่าเห็นผลแท้แน่นอนชัวคอนเฟิร์มนะคะหลอดมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะบอตบี B B. เหมือนครีมเออไม่ใช่เหมือนยาเขียมฉีดยานะคะวิธีใช้ก็ใช้ง่าย,ายนะคะแค่บีบครีมลงบนมือต้องขย่า,ยานี่บีบมานะคะก็วิธีใช้ง่ายๆค่ะคือครีมบำรุงของเรานะคะ ที่เราทายวิญญานประจําทุกวันแล้วก็ใช้ควบคู่กับครีมตัวนี้ได้เลยนะคะบโตบี B B นะคะก็เราก็แตะไปที่ใบหน้าประมาณบริเวณหน้า5จุดแตะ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 ให้ทั่วใบหน้าค่ะแล้วเราก็เกลี่ยเกลี่ยให้เท่ากันเกลี่ยเสร็จแล้วใช่ไหมล้วก็เน้นค่ะเน้นเฉพาะเออ่เราสมมติเราอยากให้หน้าวีเชฟใช่ไหมให้หน้าแบบตึงขึ้นแล้วก็เกลี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หรือว่าอยากให้ลดริ้วรอยแล้วก็นวดขึ้นค่ะนวดขึ้นนวดขึ้น แล้วก็นวดตรงหน้าผาแล้วบางทีนะคะอีฟก็ชอบแบบนวดอย่างนี้ตบหน้าให้หน้ามันเด้งขึ้นนั่นแหละเพราะอีฟเป็นคนที่แบบว่ามีแกร้มนิดหนึ่งนะคะมีแก้มตรงนี้เวลายิ้มนะคะเวลาเรานวดก็ยิ้มไปด้วยแล้วก็นวดนวดนวด,นวดมันก็จะ ค่อยๆแบบว่าลดลงขึ้นนะคะแก้มของอิบก็หายไปเยอะแล้วตอนนี้ใครๆก็สงสัยนะเ <_ d ata> พื่อนๆถามมาใน Facebook กันเยอะมากเลยค่ะว่า,าไปทําอะไรมาหน้าเร็วขึ้นไปฉีดบท็อกมาหรือเปล่า <_ d ata> บอกว่าไม่ใช่ค่ะก็คือตัวนี้เลยค่ะบทโตบีนะคะได้รับคําแนะนํามาจากรุ่นพี่สาวที่เป็นพิตตี้ด้วยกันนะคะเขาใช้แล้วก็เห็นผลจริงก็เลยใช้แล้วบอกต่อนะจ๊ะของดีอย่างนี้อย่าลืมไปหาซื้อใช้กันนะจ๊ะบทโตบีคอนเฟิร์มว่าเห็นผลจริงและก็รับประกัน ผ่านออยอม,มาแล้วด้วยสำหรับผิวที่แพ้ง่ายนะคะก็ใช้ได้นะคะใช้ควบคู่กับครีมลุงของเราที่ใช้ประจำทุกวันนั่นเองนะคะก็เป็นเ,นเนซรั่มหน้าเหลียวยกกระชับเต็งตึงบ๊ายบาย